กับสบายดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมบ้านนาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอ่ะ ตอนนี้เราเหยียบเขาเนาะเหยียบเขาสิเอาไปสีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น้องนิ่มกำลังเหยียบอยู่เหยียบซอย ซอยพอเหยียบอยู่ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวไปรับชมเลยไปกันเลย นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เราเหยียบอยู่ตารางเนาะ น้องนิ่มกำลังเหยียบอยู่ เหยียบเขาที่ไปซีเนาะเพราะว่าเขา เขากินไก่เมดอ่ะอันนี้เขาเหยียบเขาเขาเหยียบไปแน่แล้วเขาเป็นคนแบกมาเนาะแบกมาแล้วก็ให้ ให้ลูกสาวเหยียบเนาะพี่น้อง ยกสูงเลยติ อย่ายกสูงเลยติ จักเหยียบเขานี่ก็อายุอะไร ประมาณอ่ะ ยี่สิบกว่าปีเลยพี่น้อง ตั้งแต่สมัยข้าวพ่อข้าวแม่เพิ่นเนาะเพิ่นซื้อแล้วก็เพิ่น เก็บรักษาไว้ เพิ่นก็ใส่เหยียบแต่ละปีหั่นล่ะ เหยียบแล้วเฮาก็สิเอาไปสีเนาะพี่น้อง หรือว่าซอยแบ่งเบาภาระเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เหยียบอยู่ตารางเถียง เนื่องจากว่าเขากินเบิดเนาะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็ช่วงนี้ช่วงเช้าอ่ะแดดแห้งขนาดแต่ว่าช่วงแลงตกช่วงแรงๆมาพี่จังฝนสิตกจังไดนี่แหละ ครึมๆจะได้ดอก เออ มืดๆท้องฟ้าก็ได้ คือฝนสิตกเนี่ย แบ่งเบาภาระเฮาไปได้หลายเติบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตั้งกล้องไว้แล้วเฮาสิ ซอยเหยียบเนาะเดี๋ยวเป่าแล้วเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิเอาไปสีแหละเนาะ มื้ออื่นเฮาสิเอาไปสี เพราะว่าเขากินกันเบิดละ อันนี้ไผนี่ <laughs> มื้ออื่นเฮาสิเอามื้ออื่นเฮาสิเอาไปสีเนาะเพราะว่าเขากินเฮาหมดแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเหยียบให้แล้วในมื้อนี้ เพราะว่าเฮาเหยียบไปอยู่หั่นก็ประมาณที่กองอยู่นี่เนาะเห็น กองอยู่ทางหลังนี่ผ้ายาง ก็หาหกสอบเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง นี่เด้เนาะที่เฮาเหยียบไปก่อนแล้ว อยู่นี่บ่แม่นหาหกสอบแล้วสิบสอบเนาะสิบกระสอบ เฮาเหยียบคนเดียวเลยตัวนี้ตัวนี้เฮาเหยียบคนเดียวเพราะว่า ตัวน้อยบ่ได้มาเนาะน้องนิ่มบ่ได้ออกมา ลูกสาวบ่ได้ออกมาเพิ่นค่าเฮียนเนาะ เพิ่นค่าเฮียนมันก็เลยบ่ได้ออกมา เวลาเหยียบมันก็สิเป็นกลางสิเนาะพี่น้องเวลาเหยียบมันสิมีกลางนี่ แล้วเฮาก็เวลาตอนเฮาเหยียบแล้วเฮาก็มานี่ มาฮุบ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 แล้วก็ยองยองยองเนาะ ยองกลางออก โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ เฮาก็เหยียบไปได้หลายเติบใกล้แล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง มันสิว่างเขาลงแล้วมันก็สิหมุนประมาณนี้ แต่ระวังมือเนาะพี่น้องต้องระวังมือนิดนึง ถ้ามือลงไปในดิ่วมันนี่ก็ห่วย อาจขาดได้คือกัน ค่อนข้างเสียอันตรายนิดนึงเนาะ หมุนรอบๆเนาะให้ กากเขามันหล่นออก ที่ว่าเป็นเฮ็ดมัดหน่อยก็เพราะเพื่อว่า เหยียบแบบนี้เนาะพี่น้องเพื่อเหยียบแบบนี้คนสมัยก่อนก็ใส่ตีใส่ฟาดนะเนาะ แต่สมัยนี้มันก็ มีรถมีหยังแหละมันก็ง่าย แต่ว่าเฮายามนี้มันรถมาบ่ได้เนาะ ยามนี้มันเอ่อ ฝนตกทางมันเปื้อนรถก็มายังบ่ทันได้เฮาก็ต้อง เหยียบไปอีกสี่ก่อนเนาะเพราะว่าเฮาเขากินเฮาก็ยังบ่หลายนะเขากินเฮายังอยู่ประมาณอ่า สิบ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เหยียบแล้วเป็นที่เรียบร้อย บ่มีเบรกเนาะอันนี้คือเบรก เอาเสียเบิ่งแขวจักเนาะ ปึ๊บ นี่แขวจักพี่น้อง อันนี้มันรุดออกว่ะเฮาบ่ได้ ซื้อเล็กมาโคดแล้วก็ตอกใส่เนาะมันรุดออก แขวจักมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เป็นอยู่เดียวเดียวเดียวมีอันนี้ นี่เนาะมีฟันเฟืองมันเนาะสองอัน แล้วก็มียวง ยวงเล็กหอยใส่กับฟันเฟืองแล้วก็เหยียบเนาะ ฟันวืบวืบวืบ ค่อนข้างสิเมื่อยเอาเรื่องอยู่พี่น้อง หลังจากที่เอ่อเหยียบแล้วเนาะก็ยังบ่จบเด้ ต้องมาอ่าฮุบอันนี้ เขินอันนี้มันนี่เขาเอิ้นปีด นี่เนาะมันสิขาดท่วงแบบมีลายเนาะพี่น้อง ซึ่งเวลาเราไปสีนะ นี่เนาะ พอเวลาเราไปสีนะมันก็ มันบ่ลงเนาะ เขาก็ฮุบถิ่มฮุบถิ่มเขาก็ กลายเป็นเขาที่เขาไปสีมันก็เสียหลาย ก็ไหลบ่เต็มเนาะ ที่เขาปิดหน้าปิดตาแม่นหยังได้พี่น้องปิด เพราะว่ามัน มันขั้นเนาะ มันค่อนข้างขั้นเลยทีเดียวเลยเขาเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเขาอ่า เขาพันขาวหรือว่าเขาเขาก้อเดียวเนาะคนเดินเขาก้อเดียวเขาตัวนี้ อันนี้ที่เฮาฮุบไว้นี่คือเพื่อว่าเขาสิเอามายี่เนาะ เอามายี่ยี่เอา เขาสิเอาไปยี่ ยี่ที่หลังล่ะบ่ได้ยี่ไว้หรอกจักสิมื้อใดสิได้ยี่ก็จังว่า ใส่สงกระสานนี่ยังคันพอแห้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิขั้นขั้นขั้นขาล่ะ
กันกัน กันกัน กัน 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 เฮ้ย เนี่ย จะเหยียบไว้สิ อืม
นี่เนาะพี่น้องที่เฮาอ่า ที่เฮาเศร้าออกหนึ่งเนาะที่เฮาเสือออกหนึ่งนี่มันเป็นปีดเป็นกลางแบบนี้เนาะ ถ้าเฮาเอาไปสีเลยเฮาใส่กระสอบไปสีเลยมันก็ มันก็เสียเขาเนาะเพราะว่านี่มันยังเป็นปีดมันคา อยู่ในห่วงอยู่เนาะ มันก็บ่ลงมันก็ขางเขาก็ฮุบของเฮาถิ่ม โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ ถ้า ถูกใจ คลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี